อ่าไปตรงไหนก็มีคนแบบแบบแบบว่าตราหน้าเราว่าเป็นไอ้ขี้คุกนะครับ เราก็พยายามทำให้เขาเห็นว่าเออเราก็ไม่ได้มือไวเราซื้อด้วยใจหรือหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
รายการคนจริงใจไม่ท้อของเราสัปดาห์นี้ จะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวชีวิตของชายคนหนึ่งที่ชีวิตสุดพลิกผัน จากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีอาชีพเก็บของเก่าขาย หรือทำงานหาเช้ากินค่ำแต่กลับเคราะห์ร้ายกลายเป็นนักโทษเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เมื่อพ้นโทษออกมาใช้ชีวิตอยู่กับโลกภายนอก เขายังต้องเผชิญกับคำครหา หรือถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้คุก หรือถูกปฏิเสธจากสังคม จนทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ชายคนนี้เขากลับไม่เคยคิดยอมแพ้ หันกลับมามุ่งมั่นทำความดี ช่วยเหลือสังคม พิสูจน์คุณค่าในการมีชีวิตของตนเอง จนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลตัวอย่าง ด้านการเสียสละเพื่อสังคม ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เรื่องราวเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
หรือบางทีบางทีก็สลับไปปลายปีกับกลางปีอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่ละรอบก็สามสิบสี่สิบคันขึ้นไปเงี้ยครับ ตามบ้านที่เราเล็งไว้เลยว่าเออต้องอยู่กับเด็กน้อย เด็กที่พ่อแม่ทิ้ง ให้อยู่กับตายายเงี้ยครับ ตายาย ด้วยแล้ว
ซ่อมจักรยานนี่เราทำมานานหรือยัง
ก็หลายปีแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้นับเริ่มตั้งแต่ปีประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ละรอบก็สามสิบสี่สิบคันขึ้นไปเงี้ยครับแคปชั่นของผมก็คือทำดีเพื่อสร้างภาพนะครับ เพราะเอาคำที่หลายๆคน เคยโดนดูดูถูกนะครับ ว่าเวลาใครจะทำดีอ่ะจะจะโดนมองว่า ไอเนี้ยมันสร้างภาพให้ตัวเองดูดีอะไรเงี้ยครับ บางคนเนี่ยอยากจะทำอย่างนี้บ้างแต่ก็โดนคำนี้ คำว่าสร้างภาพ เขาก็เลยไม่กล้าทำ
แรกเริ่มเดิมทีก็คือเมื่อก่อนพ่อผมจะเป็น ช่างเป็นโฟร์แมนอยู่บริษัท ก่อสร้างครับแล้ว แกจะ ทำงานในไซต์งานต่างๆเห็นผม ต้องเปลี่ยนที่เรียนบ่อยๆ กลัวจะไม่เรียนไม่ทันเพื่อนเขาก็เลยส่งผมกลับมาอยู่บ้าน แต่เขาก็ยังดีที่ขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมา เพื่อกลับมาหาผมจากกรุงเทพจากจังหวัดอื่นๆนะครับ แต่พอช่วงหลังแกรู้ว่าเอออย่างผมเริ่มขาดความอบอุ่น แกก็ลาออกจากงานมามีเงินทุนโบนัสมาก้อนหนึ่ง ก็มาทำธุรกิจต่างๆสรุปแล้ว ธุรกิจก็ ไปไม่เป็นนะครับแกก็เลยมาจับจุด รับซื้อของอ่าหาเก็บขวดตามข้างทางขายก่อน พาผมไป ตามกองขยะตาม ถนนเส้นต่างๆเนี่ย พ่อขับรถผมก็จะนั่งข้างพ่วง วิ่งลงมาเก็บขวด
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับจำได้ไหม
หลักๆเลยก็ยังไม่ถึงปสองประมาณปสามปสี่เองครับ
เสกสรร มากศรทรง ชายวัย สามสิบห้า หรือหนุ่มวัยฉกรรจ์ที่ชาวบ้านในอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก รู้จักเขากันดี หรือมักมีชื่อที่เรียกติดปากกันว่า เบิร์ดปากแดง
เมื่อก่อน ตอนเด็กๆก็เนี่ยใช้ชีวิตอยู่กลางไร่กลางนาเงี้ยครับอากาศมันจะหนาวเย็นแล้วก็ผิวจะแตกบ่อย ก็ทางครอบครัวเขาก็จะซื้อครีมทาผิวยี่ห้อหนึ่งเป็น สีฟ้าแล้วกันเอาบอกอย่างนี้ เนื้อครีมสีฟ้าแล้วมันจะมีลิปสติกแถมมา เป็นลิปมันนะครับทากันปากแตกพอทาขยี้ไปบ่อยๆมันก็จะออกสีแดงละเลื่อนิดๆผมก็อ่ะทาจนติดมาเรื่อยๆครับ พอเริ่มโตมาผมก็อ่ะเราปรับเปลี่ยนเพิ่มสีนิดนึงว่าในเมื่อเราไม่อายที่เป็นผู้ชายปากแดงแล้วอ่ะเราก็จะเติมไปจนเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวไปเลยครับ
จุดเริ่มต้นเก็บของเก่าของเบิร์ดถูกเริ่มตั้งแต่เขายังอยู่ในวัยเด็ก แม้อาชีพนี้จะไม่ใช่อาชีพในฝันของเขา แต่อย่างน้อยมันก็เป็นอาชีพที่ใช้หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในครอบครัวมาได้จนถึงปัจจุบัน
ครับก็ได้แต่เก็บคำสอนของพ่อตอนที่ว่าเราไปทำงานใน การเก็บขวดขายอะไรเงี้ยพ่อเขาก็จะสอนเราเสมอไม่ให้เราอาย ก็เอาคำสอนต่างๆพ่อเก็บจดจำเพื่อเป็นกำลังใจของเราเองครับ หลักๆที่พ่อเขาจะบอกก็คือ ต่อให้เราไปเก็บขวดมือเปื้อนแค่ไหนเราก็ล้างออกได้แต่ถ้าใจเราเปื้อนเราก็ล้างออกไม่ได้ครับ
คุณพ่อเสียตอน ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อืมเพราะผมผมมาเรียนมสธได้หลายหลายหน่วยกิตแล้วครับ
อืม
แต่พ่อเสียก่อนตอนนั้นก็เลยแบบ สมองสมองมันไม่มีกระจิตกระใจในการเรียนด้วยครับแล้วก็ไหนจะน้อง ต่อยอดให้น้องได้เรียนด้วยครับ
ก็คือด้วยภาวะของครอบครัวที่ขาดเสาหลักไปเนี่ยก็เลยต้องหยุดเรียนแล้วเรามาเป็นกำลังหลักในการทำงานหาเงิน
ครับ ใช่ครับ
เขาเป็นเสาหลักให้ค่ะพ่อเขาเสียไปก็เขาดูแลแม่กับน้องค่ะ ตัวเขาเองก็เสียสละไม่เรียนต่อให้น้องเรียนอีก
การต้องสูญเสียคุณพ่อไปในวันที่อายุได้เพียง สิบเก้า ปีในครั้งนั้น ส่งผลกระทบให้เด็กหนุ่มที่ยังอยู่ในวัยอุดมศึกษาอย่างเบิร์ดต้องละทิ้งอนาคตทางการเรียนเพื่อมาทำงาน สวมบทบาทหัวหน้าครอบครัวแทนคุณพ่อ ดูแลแม่และน้องให้ชีวิตเดินต่อไปได้ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นกลับไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เขาต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆ เพราะหลังจากที่คุณพ่อของเบิร์ดเสียชีวิตไปได้ไม่นาน เบิร์ดเขาได้พบกับภรรยาโดยหวังว่า จะครองคู่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอดไป แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ก็เกิดจากเพื่อนนะครับ ก็เพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันแล้วเขา ต้องการเงินยืมเงินอ่ะเพราะลูกเขาก็เพิ่งคลอดมา การที่จะหาเงินมาคืนเราเขาหาไม่ทัน จังหวะเราไปรับซื้อของเก่าข้างนอกแล้วเขาดันไปลักของมาขาย
อืม
แต่ก็ เอามากองไว้โดยที่เรายังไม่เจอของนี่แหละ <chuckles>
อืม
แต่ตำรวจเขาก็ตามมาก่อนมาเจอเขาก็จะคิดว่าเราเป็นรับซื้อของโจรหรือไปขโมยมา ก็ จากศาลชั้นต้น จนมาถึงชั้นอุทธรณ์ เขาพิจารณาแล้วก็เหลือหนึ่งปีหกเดือนครับ ก็เหมือนเราต้องจำใจทนติดไป
โอ้
แต่ปีนั้นจังหวะดีก็คือมี พระราชประทานอภัยโทษของ องค์ราชินีครับได้ลดโทษมาสามเดือน ก็เหมือนเราต้องไปติดอยู่หนึ่งปีสามเดือนครับ
ผมนึกผมเองอ่ะได้รับข่าวว่าเมียผมเนี่ยท้องวันที่ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วท้องได้หกเดือนมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมีจะมีลูกทั้งทีแต่เราไม่มีโอกาสได้ดูแลลูกอย่างเงี้ยครับ
เบิร์ดต้องอดทนเก็บความทุกข์ไว้ในใจ ระหว่างถูกกักขังอยู่ในเรือนจำนานนับปี ก่อนจะพ้นโทษออกมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนอกรั้วเรือนจำ ท่ามกลางความหวังมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ไปตรงไหนก็มีคนแบบแบบแบบว่าตาหน้าเราว่าเป็นไอ้ขี้คุกนะครับ แล้ว งานที่เราทำอย่างเงี้ยมันเราต้องเข้าออกบ้านแต่ละบ้านอยู่แล้ว ยิ่งบางคนเขารู้ว่าเราออกมาจากเรือนจำเขาก็จะไม่เข้าบ้าน เขากลัวเราไปทำร้ายเขากลัวเราไปลักขโมยเขา ทำให้เราหากินยากขึ้นนะครับ เราก็พยายามทำให้เขาเห็นว่าเออเราก็ไม่ได้มือไวเรา ซื้อด้วยใจหรือหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราท้อนะครับไม่อยากที่จะไปต่อแต่ก็คิดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าวันวันไหนเราท้อเราอ่อนแอมันก็ แล้วครอบครัวเราจะอยู่ยังไงเราเลยเลือกที่เราจะ ไม่ท้อเดี๋ยวก็จะไปต่อได้เสมอครับ
เรื่องรื้อมันจะไวหน่อยครับ
นี้ ตรงแกนจะสึก
หลังจากพ้นโทษออกจากเรือนจำออกมาอยู่กับครอบครัว เบิร์ดพยายามอดทนกัดฟันต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำอาชีพที่สุจริต โดยอาศัยแรงผลักดันที่เกิดในใจตนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ให้จมอยู่กับความทุกข์จากคำครหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา
ก็เลยมองว่า เราจะทำอะไรเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตดี ในเมื่อ คนเขาก็จะตราหน้าว่าไอ้ขี้คุกมันก็ต้องเป็นคนชั่วคนเลวเสมอไป เราก็อยากให้รู้ว่าเราไม่ใช่คนชั่วคนเลว เจอใครที่ลำบากเราก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยครับ เจอคนพิการเราอ่ะเขาไม่ไม่มีข้าวสารไม่มีอะไรกินเราก็ ช่วยหาไป หรือเจอใครที่แบบเนี่ยบ้านพังบ้าน ไม่มีอยู่ก็เอาวัสดุที่เตรียมจะทำบ้านของเราเนี่ยเอาไปช่วยต่อยอดสร้างบ้านให้เขาช่วยในรูปแบบต่างๆทั้งๆที่เราก็ไม่มี
เดี๋ยว คุยประเด็นจักรยานไปเรื่อย
สิบสี่สิบคันขึ้นไปครับ
เออเอาเอาไปบริจาคที่ไหนนะฮะ
ก็จะมี อย่างแรกก็คือซ่อมจักรยานให้เด็กๆนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มีจักรยานปั่นไปซื้อกับข้าวหรือปั่นในใช้ชีวิตในประจำวันนะครับ
อืม
เพราะสังคม ด้านนอกอย่างนี้ จะใช้จักรยานเป็นหลักอยู่แล้วครับ
อืม
ก็จะทำจักรยานไปให้เขาได้ขี่ได้ใช้กัน
เดี๋ยวก่อนแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยสภาพมันมาไม่สมบูรณ์เลยใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นเป็นที่ของทิ้งแล้วถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ว มันต้องซ่อมอะไหล่อะไรมันเราไปหามาจากที่ไหนอะครับ
เน้นรวมอะไหล่ครับ แต่ หลักๆก็คือต้องเปลี่ยนยางแล้วก็ทำสีครับ
อืม
หยอดน้ำมันในจุดต่างๆ ส่วนค่าใช้จ่ายที่เราจะมาต่อยอดตรงนี้ก็ เราจะซ่อมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสอง ขายเพื่อเป็นทุนต่อยอด
หุยถ้าจริงๆจักรยานถ้ามันซ่อมมันทำเสร็จแล้วเนี่ยมันขายได้นะไม่คุณ
ก็เคยเห็นนะครับ
คุณเบิร์ตไม่เอาขาย
เขาก็จะขายคันคันหนึ่งก็ตามงานหรือตามร้านรับซื้อของเก่าทั่วไปก็ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยที่แบบยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เอาสภาพแบบพอขี่ได้ไปอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมันมันซ่อมยาก แต่ผมเคยลองแล้วแบบ เอาไปตั้งหนึ่งคันเลย แล้วถ่ายก่อนจะบูรณะกับ หลังบูรณะเสร็จ อย่างคนใช้ชีวิตตื่นมา ก็ต้อง กินข้าวก็จะมีพวกภาชนะต่างๆ พวกกระป๋องพวกอะไร ป๋อง
ซ่อมจักรยานแจกการ การช่วยเหลือเอ่อคนที่เขาเขาลำบากกว่าเราเนี่ย
อ่ะเรียบร้อยละ เดี๋ยวพ่นสี
เคยทำไปขายไหมครับ
ก็นี่แหละครับ มันจะดีตรงที่ว่าหลายคนเข้าใจ ว่าทำไมผมไม่ขาย เพราะแรกเริ่มเดิมทีนั้น ผมก็ซ่อมลองซ่อมขายแล้วเขาไม่มีตังค์ในการมาซื้อ
อ๋อ
สั่งสั่งให้ไปส่งเรียบร้อย พอไปส่งเขาไม่มีตังค์ที่จะพอจ่ายงัดกระปุกออมสินมาจ่ายก็ไม่พอเราก็เลย อ่ะ ให้ตังค์เขาคืนไปให้จักรยานเขาไปแถมตังค่าขนมให้เด็กอีก มันก็เลยอ่า เป็นความสุขเล็กๆแล้วก็ฝังใจมาเลยว่าเออต่อไปนี้เราก็จะซ่อมในรูปแบบของเราซ่อมแจกเท่าที่แจกได้
อันนี้พี่ไว้เอาจักรยานไปไหนครับตอนนี้
จะเอาจักรยานไปส่งต่อให้กับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาเคยมาขอแล้วขออีกช่วยเอามาให้หน่อยอยากมีจักรยานขี่
อืม อืม ไปไกลไหมครับวันนี้
ก็น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ซื้อจักรยานมาให้เด็กกันนะครับ อันนี้ก็ไปโรงเรียนก็เลยโทรเช็คโทรถามอยู่ เดี๋ยวลง
แล้วปกติรู้จักครอบครัวนี้ได้ไงอ่ะ
ก็น้องเขาไปทำนาอยู่แถวๆบ้านผม
อืม
น้องเขาผ่านไปทีไรเขาก็จะถามว่ามีจักรยานไหม เขาถามตั้งแต่ช่วงวันเด็กละ แต่ตอนนั้นผมไปแจกไก่โรงเรียนหนึ่งจนหมด
อืม อืม
ก็เลยบอกให้น้องเขาช่วยรอก่อนเดี๋ยวรอหา อุปกรณ์อะไรในการซ่อมให้เรียบร้อยก่อน
อืม
น้องเขาก็เที่ยวไปทีไรเขาก็จะถามตลอดเลยครับ เสร็จหรือยัง
อืม
ตอนนี้ก็เนี่ย พอเสร็จแล้วมาให้ก็จะเห็นรอยยิ้มอย่างนี้แหละครับ เป็นความสุขใน
อืม
เวลาที่เราเหนื่อยเรา ได้เอาตรงนี้มาเติมเต็มในของเรา
อืม นอกจากมอบจักรยานมือสองให้กับเด็กๆที่ยากจนได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว วันนี้เบิร์ดยังมีเป้าหมายออกเดินทางไปมอบวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สร้างบ้านที่เขาเพิ่งได้รับบริจาคจากคนใจบุญที่ติดตามเขาในเพจ เฟซบุ๊ก มาเพื่อไปส่งมอบให้กับเด็กกตัญญูแต่ฐานะยากจนในพื้นที่อำเภอพรหมพิราม
ก็ มาซื้อของเก่าบ้านน้องเขาเรื่อยๆก็เห็นน้องเขากำลัง สร้างบ้านแล้ว มาสะดุดตาตรงด้านหลังนี้ครับว่าทำไมปล่อยโล่งไม่มีประตู น้องเขาก็ว่าจะปล่อยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อ่ะพอดีผมมีประตูที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งบานนะครับ ประตูพร้อมวงกบก็เลยเอามาให้น้องเขาไว้ ต่อยอดใช้ประโยชน์ครับ ก็เห็นน้องเขา ขยันดิ้นรนในแบบของเขาครับช่วยยายขายของทำนู่นทำนี่
ถึงวันนี้เบิร์ดได้ทำงานช่วยเหลือสังคมอย่างจริงจังมานานหลายปีแล้ว แม้บนเส้นทางแห่งการทำความดีช่วยเหลือสังคมจะเคยถูกตั้งคำถามกับความจริงใจของการช่วยเหลือคนว่าเป็นการทำดีเพื่อสร้างภาพ หรือมองว่าคนอย่างเขาคงไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ แต่วันนี้เขาได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาสามารถทำได้
อาชีพรับซื้อของเก่ามันไม่มีกำไรที่จะเอาไปเป็นตัวเงินไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรได้มากมายนะครับ แต่มันก็ยังดีนะครับที่บางคนเห็นสิ่งที่เราทำเขาให้เราไปเก็บขวดเสร็จขึ้นรถเสร็จเราเตรียมจะจ่ายเงินนะสมมติบ้านนี้สักร้อยกว่าบาทกลายเป็นว่าเขาอ่ะหนูเอาตังค์กลับไปเผื่อไปเติมน้ำมันเผื่อไปซื้ออะไรกินเผื่อเอาไปต่อยอดสร้างภาพเขาพูดคำนี้มาเลยนะครับว่าเผื่อให้เราไปสร้างภาพกลายเป็นว่าเออเขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำเราก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นได้ของมาขายเป็นทุนหมุนเวียนอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ
อ่ารู้จักตอนที่อยู่ตลาดหนองตมตำบลวงคลองครับ เมื่อก่อนผมไปเช่าบ้านอยู่แล้วก็รู้จักกัน รู้จักกันมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วครับ แล้วก็ผมก็ติดตามเขาเจอเขาเรียกเขามาเก็บขยะที่ห้องก่อน แล้วตอนนี้ผมก็เลยรู้จักเฟซเขาแล้วผมก็ขอเฟซแล้วก็ติดตามเขาแล้วผมก็เห็นเขาว่าเออชอบช่วยเหลือ คนพิการคนแก่เด็ก เงินที่เก็บขยะบางครั้งเขาก็ไปขายเขาก็มาซื้อเป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมแซมจักรยานอ่าเป็นทุนในการส่งเสริมเอ่อสร้างบ้านทำสร้างบ้านสร้างอะไรให้คนแก่ครับหลายอย่างเลยครับ คนทำดีก็คือทำดีอ่าอดีตก็คืออดีตครับอืมคือเขาเรียกอะไรอะไว้ใจมีรู้สึกผูกพันกับน้อง รู้สึกแบบเอ็นดูรักเหมือนน้องเลยอะอืม
ไกลกว่าจะตีรถย้อนกลับมาส่งผมอีก
ในมุมมองนะครับ คือเริ่มต้นที่เขาช่วยอ่ะ มันเขาค่อนข้างจะโดนแบบ โดนแบบสังคมแบบบางคนนะครับ บางคนเขาก็ว่าแบบ โอ้โห ตัวเองยังเก็บขวดขายยังแบบจะมาต้องช่วยคนอื่นเหรอ เอาเงินที่ช่วยคนอื่นไปช่วยตัวเองดีกว่าไหมอะไรเงี้ยบางคนเขาก็เขาก็ดูถูกนะแต่เขาก็เขาก็เหมือนว่าพยายามพยายามเพื่อที่ว่าลบคำดูถูกว่าจริงๆว่าคำว่าแบบอยากจะช่วยอ่ะไม่จำเป็นจะคุณจะต้องมีเยอะเรามีน้อยเรามีเท่านี้อ่ะแต่เราก็แบ่งแบ่งปันให้เขาได้ไงเต็มใจที่จะช่วยไงช่วยใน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 มุมมองของคนแบบว่าไม่ต้องมีเยอะก็ได้นะครับเราก็ช่วยได้
อ่า ตอนนี้ก็ถึงบ้านปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเนี่ย ถ้ามองเห็นไกลๆก็จะเป็นแพมเพิร์สนมของกินของใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็ข้าวสารกระสอบใหญ่หนึ่งกระสอบเล็กหนึ่งเอ้ยกระสอบเล็กสองอ่านี่ป้าที่ป่วยอีกคนนึงนะครับ ที่ไม่ได้เก็บภาพไปวันนั้นนี่ลูกครอบครัวคนที่คอยดูแลนะครับ ก็ป่วยสามคนบ้านนี้ เงินซื้อของไปที่เหลืออีกหนึ่งพันสองร้อยบาท ผมเอาไว้ให้เขาเป็นค่าโดยสารค่าน้ำมันรถในการพาคนป่วยไปหาหมอคงไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างภาพครับ
ไม่
ตอนนี้ทำมาพอนับมาได้กี่รายนับได้ไหมครับ
บ้านก็ทั้งซ่อมแซมทั้งสร้างใหม่ก็รวมแล้วเป็นสิบหลังได้นะครับ
โอ้
ทั้งที่ของตัวเองยังไม่มีบ้านจะอยู่เลย
แล้วยังไม่มีแผนทำบ้านตัวเองเหรอ
ก็ถ้าเราจะมาขอโพสเพื่อเปิดรับบริจาคในการสร้างบ้านของตัวเอง มันก็จะดูน่าเกลียดมากนะครับ จะพยายามจะดิ้นรนในส่วนรูปแบบของเราว่าเออเราก็ค่อยๆต่อยอดทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วมันก็เป็นบทพิสูจน์ของเราเหมือนกันว่าบนเส้นทางของการทำความดีเนี่ยมันจะต้องเจออะไรที่หลายรูปแบบมาก
ใช่ครับ มันอยู่ที่เราจะพลิกแพลงเอาชนะคำดูถูกเอาชนะความท้าทายที่เราเจอแต่ละครั้งเนี่ยมาได้อย่างไรแต่เจอลมแล้วปากซีด
นะคะ
อะไรที่เป็นการสร้างกำลังใจที่เข้มแข็งให้กับตัวเองครับสำหรับคนที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แต่คือมันยังไม่เห็นเป้าหมาย คุณเบิร์ตอยากจะบอกอะไรหรือให้กำลังใจกับเขาครับ
ก็ถ้าเป็นรูปแบบในการใช้ชีวิตในการดิ้นรนต่าง ๆ อะ ถ้า ถ้าคุณท้อ แล้วคุณคิดว่ามันไม่สามารถไปต่อ ไม่สามารถจะดิ้นรนได้ คิดจะยอมแพ้ ผมก็อยากให้คุณลองตั้งสตินับหนึ่งใหม่ เพราะวันนี้ถ้าคุณไม่ท้อ ยังไงชีวิตคุณก็ไปต่อได้เสมอครับ
นี่คือเรื่องราวของเสกสรร มากศรทรง หนุ่มผู้เคราะห์ร้ายที่เคยถูกมรสุมพัดพาชีวิตให้ต้องไปเผชิญกับความท้าทายครั้งแล้วครั้งเล่า เริ่มตั้งแต่ต้องเสียสละอนาคตทางการศึกษาของตนเอง ออกมาเก็บขยะขายเพื่อแลกกับรายได้เลี้ยงครอบครัวในวันที่เสียคุณพ่อไป ต่อมาถึงช่วงที่เลวร้าย ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ ก่อนจะออกมาใช้ชีวิตอยู่กับโลกภายนอกแถมยังต้องเผชิญกับคำดูถูก ครหาว่าเป็นคนขี้คุก หรือถูกปฏิเสธโอกาสทางสังคม แต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่ได้บั่นทอนกำลังใจ หรือทำให้เบิร์ดคิดยอมแพ้ หรือเลือกทางเดินชีวิตที่ผิด ในทางตรงกันข้ามกลับกัน สิ่งเหล่านี้กลับเป็นเบ้าหลอมจิตใจ ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เพราะเบิร์ดได้นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นบททดสอบนำพาชีวิตของเขาเพื่อเรียนรู้กับการเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ จนได้รับรางวัลยกย่องให้เป็นผู้เสียสละเพื่อสังคมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมว่าน่าจะ ยี่สิบ ปีได้ไหมฮะ
น่าจะได้ กว่านะครับ
ที่ออกมาเสียสละตัวเองทำเพื่อครอบครัว
ครับผม
ให้แม่ให้น้อง ได้ข่าวว่าตอนนี้น้องเรียนจบปริญญาหมดแล้ว
เรียนจบกันหมดแล้วครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้างน้องๆ
ก็มีน้องสาวของผมคนหนึ่ง แล้วก็เป็นลูกของน้าอีก สาม คน เป็นผู้หญิงหมดเลย ตอนนี้ก็จบปริญญาตรีกันหมดทุกคนแล้วครับ
แล้วในส่วนตัวเองนะครับที่ไม่ได้เรียนแล้วมองกลับไปเสียดายไหม
อืม มันก็ไม่เสียดายนะครับ เพราะความรู้เราก็สามารถหาด้วยสิ่งรอบข้างของเราเอง แล้วเหมือนเราอะมีปริญญาชีวิตของเราอยู่แล้ว โดยที่ว่ามีหลาย ๆ คนเข้าใจในสิ่งที่ผมทำ ผมก็ชื่นใจแล้วครับ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้เบิร์ดปากแดง มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นแบบอย่างของผู้เสียสละ เป็นที่พึ่งให้กับคนทุกข์ยากต่อไปนานๆนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการสนับสนุนการทำความดีของเบิร์ดในรูปแบบต่างๆ สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Facebook เบิร์ดปากแดง ลูกพ่อต๋อย ตระกูลมากศรทรง ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ ที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ News วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา